สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็ เราอยู่ในเกม Marvel Future Fight นะครับ เดี๋ยวรอมันโหลดแป๊บ โอเค คือวันนี้ก็จะมา แนะนำนะครับสำหรับมือใหม่ ที่เพิ่งเริ่มเล่นนะครับผม ว่าควรจะปั้นฮีโร่ตัวไหนดี ผมก็ยังกากอยู่นะ ก็ ยัง ไม่ค่อยเท่าไหร่ ก็คือ ฮีโร่ที่ ผู้เล่นใหม่ๆ ควรเล่นเป็นตัวหลัก ผมว่าแนะนำเป็น Moon Knight นะ ถามว่า Moon Knight แม่งดียังไง ก็คือถ้าเกิดเล่นแบบ เพิ่งเริ่มเล่นช่วงประมาณ ต้นเดือน แบบช่วงเนี้ย ก็คือ login ครบ 28 วัน มันจะได้ตัวเลื่อนขั้น tier 2นะครับ คือ Moon Knight tier 2เนี่ย มันเหมือนกับยังไงอะเดี๋ยวให้ดูทักษะดีกว่า คือ เมื่อ HP น้อยกว่า 30% นะครับ มันจะฟื้นฟู HP 30% 1 วิ ก็คือเลือดจะเด้งขึ้นมา ถ้าเกิดเลือดเราเหลือน้อยกว่า 30% นะครับ ก็เนี่ยครับ ประมาณนี้ ของผม ก็ไม่โหดนะครับ กาก ก็คือฮีโร่ทุกตัวเนี่ย มันสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ อุปกรณ์พิเศษ ของผมก็จะใส่เป็นฟื้นฟูกับอัตรา critical นะครับผม ก็คือฟื้นฟูถามว่าดียังไงฟื้นฟู ก็คือเหมือน แบบเอฟเฟกต์ tier 2เนี่ย เลือดมันจะแบบ พอเหลือน้อยกว่า 30% มันจะฟื้นฟูให้ 30 ของผมใส่ก็ดูของผม ฟื้นฟูแม่งเพิ่มขึ้นอีก 170 กว่าเปอร์เซ็นต์ ก็ประมาณสัก มันก็จะจาก 30% มันก็จะเป็นสัก เกือบ 80% นะครับ ปกติมันจะเพิ่มให้ 30% ใช่ป่ะ แต่นี่ผมบวกไปอีก 100 อ่ะ มันก็เหมือนเท่าตัว จาก 30 ก็เป็น 60 อีก 70 ก็ เพิ่มอีกประมาณ 80% ก็เกือบเต็มหลอดแล้วครับผม แต่อุปกรณ์พิเศษเนี่ย มันสำคัญตรงที่ มันสำคัญแบบ แล้วแต่ตัวฮีโร่ด้วยนะครับ ถ้าเกิด อัตราฟื้นฟูเราไปใส่ฮีโร่พวกแบบไม่ได้เด้งเลือดอย่างเงี้ย มันก็จะแบบไม่มีค่าอะไรเลย ไม่มีผล แล้วก็คือ อุปกรณ์พิเศษ 6 ดาวเนี่ย สมมติ เราตีบวก ไปใช่ไหมครับ เอฟเฟกต์แรกเนี่ย อัตราฟื้นฟูเนี่ย ถ้าเกิดผมบวกไปอีกเนี่ย อัตราฟื้นฟูก็ยังจะเหมือนเดิม มันจะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ขึ้น แต่ว่าเอฟเฟกต์อันที่2เนี่ย อัตรา critical เนี่ย มันจะเปลี่ยนไป ก็เรามาดูตั้งแต่ไอ้นี่เลย อุปกรณ์แบบดาวเดียวเนี่ย ส่วนมากผมจะ หาบวกเอาจากดาวเดียวเนี่ยไล่ขึ้นไปเรื่อยๆ ว่า เราไปหาซื้อเอาหาเปิดเอาเนี่ย มันจะไม่ค่อยได้แบบเอฟเฟกต์ดีๆหรอกครับ เรามาไล่บวกเอาจากดาวเดียวดีกว่า ก็มาเปรียบเทียบเอาว่าอันไหนเปอร์เซ็นต์มันเยอะกว่ากัน สมมุติเราอยากได้หลบหลีกเนี่ย ไหนวะ นี่ หลบหลีก เราก็มาเช็คหลบหลีกกันเห็นไหมครับ นี่มัน 10.5% อันนี้มันเยอะกว่า 13% เนี่ย เราก็มาแบบ ก็มาวัดค่ากันเอาครับ ว่าอันไหนมันเยอะกว่ากัน เราค่อยตีบวก ก็คือถ้าเกิดเราบวกถึง6ดาวแล้วเนี่ย เหมือน6ดาวเงี้ย สมมติไออัตราฟื้นฟูผมเนี่ยผมบวกเป็น6ดาวแล้ว เอฟเฟกต์อันที่2เนี่ยมันจะเปลี่ยนไปกับเอฟเฟกต์ทั้งหมดเนี่ยข้างล่างสีเขียวมันก็จะเปลี่ยน เราสามารถรีเอฟเฟกต์ได้ครับ ก็คือ แป๊บนึง นี่แบบนี้ที่ความจะง่าย ก็คือเนี่ยกดเปลี่ยนตัวเลือกเห็นไหมเราก็จะเอาตัวนี้มาใส่ ถ้าเกิดเราแบบไม่พอใจเอฟเฟกต์อันที่2กับช่องที่3เราก็สามารถเปลี่ยนได้โดยเอา อุปกรณ์พิเศษ6ดาวกับ 6ดาวอีกอันนึงมารวมกัน มันก็จะเปลี่ยนเอฟเฟกต์ให้ แต่เอฟเฟกต์แรกยังจะคงอยู่เหมือนเดิมจะไม่เปลี่ยนไปไหนครับ ครับผม ก็ประมาณนี้เกี่ยวกับอุปกรณ์พิเศษนะครับ ส่วนฮีโร่ที่มือใหม่ควรจะปั้นผมว่า น่าจะมีของผมก็ยังไม่ได้ทำเหมือนกันเพิ่งจะเริ่ม นี่ครับโลกิเป็นตัวที่เอาไว้ลงกับทุกโหมดได้จริงๆครับ ใช้ได้กับทุกโหมดเลย เพราะ skill มันโกงมาก แนะนำโลกิมูนไนท์นะครับผม แล้วก็ มีตัวหนึ่งเลยที่ว่าแม่งเด็ดๆ นี่ชารอนโรเจอร์ โกงมากๆครับ คือ skill แม่งแรงแรงโคตรๆอ่ะ ยิ่งเป็น tier 2ด้วยแล้วนี่โอ้โห ตีบอสได้ ผมว่าทุกตัวนะ ว่าน่าจะทุกตัว ดูเอฟเฟกต์ tier 2เลย 3ตัวนี้นะ ผมว่าหลักแรงโกง คือมูนไนท์นี่ผมก็ปกติก็เอาไปตีกับธานอสนี่ไหวนะ แบบใช้ตี1ต่อ1เลยสบายเลย เพราะว่าแม่งเหมือนอมตะ เลือดแม่งเหลือน้อยแล้วใส่ฟื้นฟูปีกแม่งเด้งกระจุยอ่ะ สามตัวนี้แหละผมว่าหลักๆ ตัวอื่นก็ไม่ค่อยน่าสนใจ แล้วก็แอนท์แมนอีกตัวนึง แต่แอนท์แมนมันจะดีตรงที่เราทำ tier 2อ่ะ อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ค่อยสนใจมันเท่าไหร่ คือถ้า tier 2เนี่ย มันจะแบบหลบหลีก คือถ้าเราใช้แบบตัวเล็กลงเนี่ย อัตราหลบหลีกมันจะเพิ่มขึ้น 87% 20 วิ ก็เหมือน หลบแน่ๆเลย 87% ยิ่ เกียร์หลบหลีกไปอีกอะ มาดูกัน นี่ของผมแบบ หลบหลีก เป็น52ปกติ52อยู่แล้วใช่ไหมครับ มันก็จะมาบวกอันนี้อีก87แม่ง100กว่า หลบแบบแน่นอน 20 วิ แล้วแม่งจะ cooldown อีก ประมาณ 30 วิมันจะใช้อีกครั้งหนึ่ง ก็คือแบบ ระยะเวลา 20 วินี้เราจะใช้ skill แบบตียืนตีแม่งสดๆเลยก็ได้ เพราะว่ามันจะตีเราไม่โดนแน่นอน ฮีโร่หลักๆก็ผมว่าประมาณนี้ แล้วก็ฮีโร่ตัวอื่นก็เอาไว้ช่วยแบบเป็นฮีโร่พันธมิตรเอาไว้ช่วยล่าบอสก็ง่ายอยู่เหมือนกันครับ ครับผมก็ มีมาบอกแค่นี้ อยากให้รีวิวอะไรก็ลอง คอมเมนต์บอกผมได้นะครับ สวัสดีครับ